สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะกับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีตลอดส่งมอบให้ลูกค้าอีกคันหนึ่งค่ะ เป็นของลูกเขยของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ พอดีลูกเขยเป็น เอฟ ซี ของปีใหม่ค่ะ ติดตามมาจากช่องทาง YouTube นี่แหละนะ ก็สอบถามกันเข้ามานะคะ ติดตามมาทางเพจด้วยนะคะ เพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่นะคะ ว่าสนใจรถรุ่นนี้นะ ค่ะก็ไม่พลาดเลยนะคะที่ จะต้องเอาคันที่ลูกค้าเลือกใช้นี่แหละมารีวิวให้ท่านได้รับชมกัน อันนี้คำสั่งตรงพิเศษมาจากเกาหลีเลยนะคะ ติดตั้งโครงสแตนเลสแบบนี้ ไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลูกๆหลานๆเล่นน้ำปีใหม่สงกรานต์ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นวันที่ สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้หล่อมากๆกับรถรุ่น สอง ประตู V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ Z กับสีเทาใหม่ด้วยนะคะ เทาแลมโบนะ body ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะสำหรับคันนี้นะ detail รายละเอียดของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างไปเดี๋ยวเราไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า หรือเพจ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุ เพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามให้ปีใหม่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราไปรับชมกับรถรุ่นนี้คันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่อีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีตลอดส่งมอบอีกคันหนึ่งก็เป็นคันนี้เลยนะคะ กับรถรุ่น สอง ประตูไฮแลนเดอร์ไม่ใช่ ค่ะสองประตู V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ Z สีเทาใหม่เทาแลมโบนะคะ เอฟ ซี นะคะอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายของเรานี่แหละนะคะ กับรุ่นนี้สีเทาแลมโบลูกค้าสั่งตรงมาจาก เกาหลีเลยนะคะ ให้คุณแม่นะคะ ออกรถไว้หล่อนั่นเองค่ะอ่าตัวนี้นะคะหล่อมากๆนะ ใส่ในส่วนของคอกสแตนเลสด้านหลังพร้อมจบนะคะ ออกจากศูนย์ไปเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้เป็นคอกสแตนเลสจัดให้ใส่ไปเลยนะคะ เมื่อวานเอาไปตรวจสภาพในส่วนของอติดตั้งโครงรับรองวิศวะที่ขนส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว วันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ วันที่ สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ตัวนี้ body สองพันยี่สิบสี่ นะคะพาท่านมาจะรับชมแบบ เดิมๆไม่อะไรมากนะคะ แบบนี้ก็หล่อนะ แบบนี้ก็จัดให้ได้นะคะ ใส่ข้อสแตนเลสด้านหลังอยากได้แบบไหนอยากใส่อะไร สั่งเซลล์ได้นะคะ ใส่ให้ได้หมดค่ะ อืมตัวนี้นะคะโอ้ยฝุ่นแรงมากเลยรถใหญ่ขับแรงจริงๆนะ <laughs> ตอนนี้นะคะมาดู detail รายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะคะโฉมหน้าไฟหน้าหล่อมากๆเลยนะคะ body สองพันยี่สิบสี่ ของเรานะคะ มาพร้อมกับ super daylight ที่อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์แบบนี้ ในส่วนของไฟ super daylight ตรงนี้นะคะทำหน้าที่เป็นไฟ super daylight ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเองนะคะ ตัวนี้ดีไซน์ใหม่ล่าสุด body สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ หล่อจบหล่อมาก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าฮะ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ โดดเด่นมากนะคะ สองพันยี่สิบสี่ ดีไซน์ใหม่ three dimension นะคะ ตอนนี้มี สอง ชั้นขนาดใหญ่ค่ะ มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ สาม เฉดสีด้วยกันมามองมุมนี้นะคะ นี่จะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีบรอนซ์เงินเมทัลลิก แล้วก็ชิ้นงานตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของช่องระบายลมที่มีขนาดใหญ่ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนะ ดีไซน์ทุกอย่างภาพรวมในส่วนของด้านหน้าถือว่าจบหล่อมากนะคะ กันชนหน้านะคะ ดีไซน์ใหม่ Air Curtain ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทาน ให้รถของเราขับขี่ได้แบบลู่ลม แล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกตรงนี้ค่ะเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะอืม ฝากระโปรงเส้นสายลวดลายใหม่ใหญ่ขึ้นเอิบอิ่มขึ้นนะคะ ล้อแม็กค่ะล้ออลูมิเนียมอลลอยขอบ สิบแปด ดีไซน์ใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด และด้วยยาง Bridgestone ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ โลโก้ V-Cross เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ เป็นสี two-tone ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้มือจับติดตั้งมาจากโรงงานก็จะเป็นสีโครเมียม ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับโครเมียมเข้ากัน ก็หล่อมากนะคะ ถือว่าเข้ากันกับล้อแม็กบันไดข้างนะคะ แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมเสริมคอกสแตนเลสแบบนี้ก็ถือว่าเข้ากันลงตัวมากนะคะ ก็คือถ้าไม่ชอบก็สามารถไปถอดได้ถ้าไม่ได้ใช้งานสำหรับในส่วนของคอกสแตนเลสนะคะ ก็ใส่น็อตเป็นสแตนเลสให้ด้วยค่ะ อืม แล้วก็สี่คูณสี่นะคะ diff lock เอกลักษณ์เลยว่ารุ่นนี้คือตัวสี่คูณสี่นั่นเองนะคะ บางคนถ้าไม่เห็นสติกเกอร์ก็จะไม่รู้ว่าเป็นตัวสี่คูณสี่นะ อืม บั้นท้ายนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะ ตัวนี้ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับโครเมียมนะคะ เพราะมือจับเดิมๆเป็นโครเมียมติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ โลโก้ Z โครเมียมนะคะ โลโก้ Isuzu D-Max ที่เป็นโครเมียมอยู่ด้านหลังนะ ดีไซน์นะคะ ขึ้นลงสอง step นะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไฟท้ายตัวนี้ดีไซน์ใหม่ สองพัน ยี่สิบสี่ ค่ะ Triple Armor แอล อี ดี นะ มีลักษณะเป็น สาม เส้นใหญ่ๆนะคะ ก็เวลาเราเปิดไฟหรือเหยียบเบรกนะคะ แสงไฟดวงด้านบนจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยค่ะทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะทำงานควบคู่กัน เวลาไฟติดนะ มันจะส่องสว่างไสวสวยงามจริงนะ <laughs> อยากให้มาลองนะคะ ตัวนี้นะคะกันชนท้ายดีไซน์เป็นแบบ built-in aerodynamic built-in สีเดียวกับตัวรถนะคะ อืมใส่เพิ่มเติมในส่วนของฝาครอบถังน้ำมันแบบนี้ด้วยเป็นโครเมียมนะคะ จบหล่อสวยงามได้อย่างลงตัวมาก อ่ะเดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปตรวจรับชมในส่วนของภายในนิดนึงนะคะ ตัวนี้ภายใน กุญแจที่ได้นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทสองลูกแบบนี้ค่ะ เปิดมาดูด้านในนิดนึงภายในหล่อมากนะคะ ทุกคนดีไซน์คุมโทนให้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ ผนังก็ดำเบาะก็ดำนะคะอ่ะก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของแผงประตูกันก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้แผงประตูที่พักแขนจะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังเดินด้วยด้ายสีเทานะคะ แผงประตูตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลวดลายของมิมูระดีไซน์นะคะ อืมแล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆ ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อย ปรับพับหูกระจกได้ด้วยนะคะ ด้านล่างตัวลงนี้สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียว ตัวนี้นะคะในส่วนของคอนโซลนะคะ หุ้มหนังเดินด้วยด้ายสีเทานะ พวงมาลัยหุ้มหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านซ้ายมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาเป็น cruise control นั่นเอง ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ สวยงามมาก หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะจะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto ลืมไปขนาด แปด นิ้ว ตรงนี้เป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ขออนุญาตขึ้นนิดนึงนะคะ ปิดประตู เสียบกุญแจ เปิดให้ทุกท่านได้รับชมกันนิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอเข็มเรือนไมล์นะคะ เป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะ อืม สามารถปรับตั้งค่าได้ตรงนี้นะคะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะ ในส่วนของตรงนี้หน้าจอนะคะ จะทำงานลิงก์กันกับหน้าจอ มีเดียตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าตรงนี้เราเล่นในส่วนของวิทยุอยู่ กดไปที่วิทยุเลื่อนขึ้น แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ อันนี้ก็จะเป็น แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ประมาณนี้นะคะ ก็จะลิงก์หน้าจอในส่วนของ การเล่นมีเดียอยู่นั่นเองนะคะ ก็ฟังเพลงฟังอะไรก็จะแจ้งเราหมดนะว่าเล่นอะไรอยู่ประมาณนั้นนะคะ อืม หน้าจอใหม่สวยงามมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น แปด นิ้ว ตรงนี้เป็น เจ็ด นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ที่เป็นแบบ Type C มาให้แล้วเรียบร้อยนะ อืม ตัวนี้ Touch screen รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto ทั้งแบบมีสายแล้วก็แบบไร้สายให้ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์ตรงนี้นะคะ จะเป็นแอร์ manual สามจุดที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์เนาะ เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม เอ ซี ด้วยนะคะ ไม่งั้นแอร์จะไม่เห็นนะอันนี้ก็จะเป็นอ่า Tele Command หรือปุ่มปรับระบบ four ค่ะ ปกติเราขับขี่สอง high หมุนเป็นสี่ high ได้เลยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น four low ให้กดลงแล้วก็บิด ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าหมุนกลับไม่ต้องกดนะ หมุนได้เลยประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เราเข้า สี่ low สี่ L นะคะหมุนไปสอง high หมุนไปสอง high นะปุ๊บ อันนี้ก็จะหาย เห็นไหมคะ ตรงนี้ไม่มีแล้วเนาะอืม แล้วก็มีระบบอ่า diff lock อยู่ตรงนี้นะคะ กรณีถ้าเราเข้าไร่เข้าสวนมีลักษณะของล้อลอย เราต้องการล็อกล้อนะคะ เราต้องการอาออกจากในส่วนที่เราติดหล่มอยู่นะคะ ก็กดตรงนี้นะ เพื่อให้ล็อกเฟืองท้ายข้างหนึ่ง เพื่อปั่นออกจากในส่วนของที่เราติดหล่มอยู่นะคะ ก็มีตัวนี้ก็มั่นใจได้มากขึ้น ถัดมาสำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพิ่มเติมมาในส่วนของระบบ Large Terrain Mode Large Terrain Mode ก็ขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถทำงานควบคู่กับสอง High สี่ High หรือ สี่ Low ก็ได้นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชัน ก็ลาดชันที่ประมาณ สี่สิบห้า องศา นะคะ ขับขี่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ ยี่สิบห้า กดตัวนี้นะคะ แล้วก็ ไม่ต้องเอ่อเหยียบคันเร่งอะไรนะคะ ก็ มันก็จะควบคุมการทรงตัว ของรถลงจากเขาให้เราได้นะคะ ก็ลองไปใช้งานดูเนาะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของระบบเกียร์นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับวงแหวนดึงขึ้น ดันไปซ้ายสุดเหยียบคลัตช์นิดนึง ก็จะมีเส้นกะระยะแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอย เอามือจับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางคล้องวงแหวนขึ้น แบบนี้นะคะ ดันไปซ้ายสุด ดันไปด้านหน้า ประมาณนี้นะคะ เอาไว้ง่ายถ้าเราไม่คล้องอ่ะ เราจับแบบเนี้ย แล้วดันไปด้านหน้าเลย อันนี้คือจะเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ ถ้าเกียร์สองก็ลงมาเกียร์สอง ถ้าสามก็ขึ้นไปสาม ถ้าสี่ก็ลงมาสี่ประมาณนี้นะคะ ถ้าห้าก็ไปห้า หกประมาณนี้เนาะ คือถ้าเราเอามือสอดจับแบบนี้ต้องการเข้าเกียร์ถอยถึงจะจับแบบนี้ดึงขึ้นดันไปซ้ายสุด ประมาณนี้นะคะ อืม ถัดมาที่พวงมาลัยเนาะ ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาก็เป็น cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัติเนาะ ถัดมาด้านนี้นิดนึงค่ะ ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรี อันนี้ก็จะเป็นปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน บางคนมีการบรรทุกประมาณ สามร้อยโล ก็อยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็ลองไปปรับใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนอีกทีหนึ่งนะคะ อืม ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะก็สองประตู V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์เกรด Z นะคะเบาะ มาดูเบาะนิดหนึ่งตัวนี้เบาะเป็นเบาะกึ่งหนังแท้นะคะก็จะดีไซน์มา ตัวนี้ก็จะมีเทคโนโลยี Coolmax มาด้วยสำหรับเบาะหนังตัวนี้นะคะสามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะตัวนี้นะคะปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่งจะรับกับสรีระของเราค่ะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วยห้องโดยสารกว้างขวางไหมก็ดูเลยค่ะสังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะในส่วนของอันนี้ลูกค้าจองวันงานเอ็กซ์โปค่ะได้เครื่องฟอกอากาศไปหนึ่งเครื่องใหญ่ๆเน้นๆโปรโมชั่นพิเศษไปเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่หรือ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้านะคะหรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะปีใหม่มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะปลอดภัยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยนะคะสัญญาอนุมัติเดี๋ยวนัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้นะคะสู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขนะคะทักเข้ามาสอบถามเข้ามากันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวรอส่งมอบคันนี้ให้ลูกค้าก่อนลูกค้าน่าจะใกล้จะมาถึงแล้วนะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ ก็นัดลูกค้าไว้ประมาณช่วงบ่ายๆค่ะ